มาดูกันดีกว่าปริศนาของโซโลที่รอวันเปิดเผยในเรื่องวันพีซนั้นจะมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีซทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้น่าจะเป็นคลิปที่ถูกอกถูกใจใครต่อใครหลายต่อหลายคนนะครับเพราะว่าเราจะพูดถึงตัวละครอย่างโซโลหนึ่งในลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับที่ปริศนาเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเลยและรอวันเปิดเผยในวันพีซหลังจากที่เรานั้นนะครับได้ทำปริศนาของหลายตัวละครไปแล้วไม่ว่าจะเป็นหนวดดำนะครับปู่กราฟหรือใครก็แล้วแต่แต่ว่าเรายังขาดนะครับเกี่ยวกับกลุ่มหมวกฟางเยอะมากๆซึ่งเดี๋ยวผมจะทำนะครับจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนเกี่ยวกับปริศนานะครับตัวละครของกลุ่มหมวกฟางวันนี้คิวแรกของกลุ่มนี้ก็ขอให้โซโลก่อนเลยละกันแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับตัวละครอย่างโซโลนั้นเป็นตัวละครนะครับที่มีปริศนาเยอะแยะมากมายเลยถึงแม้นะครับจะถูกเปิดตัวมาตั้งแต่แรกๆของวันพีซนะครับแต่ว่าปริศนาบางสิ่งบางอย่างนั้นก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยหรือแม้กระทั่งนะครับบางสิ่งบางอย่างที่พวกเราอยากจะรู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่าเนี่ยมันจะไปจบในรูปแบบไหนอะอย่างแรกเลยนะครับที่พวกเรานั้นสงสัยแล้วก็อยากจะรู้เหลือเกินเกี่ยวกับชาติกำเนิดของโซโลนะครับว่าสรุปแล้วโซโลนั้นนะครับเป็นลูกเต้าเหล่าใครกันแน่นะครับและเป็นคนเนี่ยของประเทศวาโนะจริงหรือเปล่านะครับถึงแม้ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยชัดเจนว่าโซโลนั้นเป็นคนของประเทศวาโนะจริงหรือไม่แต่อาจารย์แกก็ค่อนข้างจะส่อแววนะครับว่าเออโซโลจะเป็นคนของประเทศนี้อย่างก่อนหน้านี้นะครับมันก็มีซามูไรคนหนึ่งนะครับที่มีความคล้ายคลึงกับโซโลซะเหลือเกินอย่างชิโมสุกิอุชิมารุนะครับแต่ปรากฏว่าอาจารย์โอดะก็มาเฉลยแหละครับว่าอุชิมารุนั้นไม่ใช่พ่อของโซโลมันก็เลยยังเป็นปริศนาที่ยังน่าสงสัยอยู่สรุปแล้วโซโลนั้นเป็นคนของตระกูลอะไรกันแน่นะครับและพื้นเพเดิมของเขานั้นมาจากวาโนะจริงหรือเปล่าเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยในเรื่องของโซโลในภาควาโนะก็ดูทีท่าเหมือนจะจบลงไปแล้วด้วยเช่นกันหลังจากที่สามารถชนะคิงไปได้นะครับก็เลยทำให้ปริศนานี้เนี่ยมันยังคงอยู่เลยและอีกเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ซึ่งเชื่อว่าแฟนคลับวันพีซนั้นรอที่อาจารย์โอดะจะเปิดเผยว่าสรุปแล้วโซโลเป็นลูกเต้าเหล่าใครเป็นลูกของคนยิ่งใหญ่ไข่ทองคำในเรื่องวันพีซหรือไม่ซึ่งผมเชื่อว่าตรงนี้อาจารย์โอดะเฉลยแน่ๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้พยายามจะปูปมนะครับหรือว่าปูเนื้อเรื่องว่าโซโลนั้นนะครับน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับคนประเทศวาโนะไอจุดนี้ต้องรอก่อนนะครับสรุปแล้วเนี่ยภาคนี้จะได้รู้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำมาต่อที่เรื่องที่สองเรื่องต่อไปนะครับเกี่ยวกับการฝึกฝนของโซโลกับจูดาคิวมีฮอคนะครับแน่นอนนะครับโซโลนั้นเป็นศิษย์ก้นกุฏิของมีฮอคนะครับไปขอร้องให้มีฮอคนั้นสอนตนเองเพื่อให้ตนเองนั้นก้าวข้ามมีฮอคไปให้ได้เพื่อเป็นนักดาบระดับหนึ่งของโลกซึ่งถือได้ว่านะครับใจกล้าน่าทนเหมือนกันนะไปขอเขานะครับแล้วจะมาโค่นล้มเขาอีกทีแต่นะครับสิ่งหนึ่งเลยช่วงระยะเวลาสองปีนะครับที่ผ่านมาอาจารย์โอดะไม่เคยเขียนเนื้อเรื่องหรือเรื่องราวเลยด้วยซ้ำนะครับว่าโซโลนั้นไปฝึกอะไรนะครับที่มันเด่นชัดมากับมีฮอคเพราะว่านะครับโอ้โหไปฝึกกับนักดาบระดับหนึ่งของโลกขนาดนั้นน่าจะมีวิชาเด็ดๆดีๆนะครับที่มันเยอะแยะมากมายเลยแต่หลังจากนั้นมา เราก็แทบไม่ได้เห็นอะไรนะครับที่มันสำคัญสักเท่าไหร่อาจจะเห็นว่าโซโลนั้นสามารถใช้ฮาคิสังเกตฮาคิเกราะได้นะครับแต่อย่าลืมแล้วกันนะครับว่ามันก็เหมือนเป็น basic แล้วอะไปฝึกสองปีมันก็ควรจะใช้ได้ใช่ไหมแต่อย่างอื่นที่ add on ขึ้นมายังแทบไม่เห็นเลยด้วยซ้ำนะครับด้วยความที่ว่าไปฝึกกับนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับโอเคแหละในเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเน้นนะครับว่านักดาบนั้นจะมีกระบวนท่าดาบนู้นกระบวนท่าดาบนี้แต่นะครับการที่ได้ไปฝึกกับนักดาบอันดับหนึ่งของโลกผมว่ามันควรจะมีกระบวนท่าสักกระบวนท่าหนึ่งที่เป็นแบบเดียวกับมีฮอกอะไรแบบนี้นะครับปัจจุบันนี้โซโลนั้นก็ยังใช้กระบวนท่าแบบเดิมๆหมายถึงว่านะครับกระบวนท่าของตนเองที่เคยฝึกฝนมานะครับคือหลักๆเนี่ยยังเป็นกระบวนท่านะครับของสำนักชิโมสุกินะครับที่ตนเองนั้นได้ฝึกมาที่หมู่บ้านตั้งแต่เด็กเลยจึงทำให้มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าเสียดายนะครับอาจารย์แกน่าจะเขียนมาหน่อยนะกระบวนท่าที่ได้รับมาจากนักดาบอันดับหนึ่งของโลกอะไรประมาณนี้นะครับมันคงจะทำให้นะครับเพิ่มดีกรีหรือความยิ่งใหญ่ของโซโลเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้อีกส่วนหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเลยนะครับที่ยังเป็นปริศนาอยู่เกี่ยวกับประเด็นนะครับตาที่บอดของโซโลนะครับบอดที่หมายถึงไม่ใช่แบบว่ามีสองจั่วแปดและได้สิบกลายเป็นบอดนะหมายถึงว่าตาพี่แกบอดนี่แหละคือก่อนหน้าเนี่ยพวกเรานะครับก็มโนไปไกลเลยแหละครับหรือว่าโซโลนั้นเนี่ยก็คือตาที่บอดแบบเนี้ยเป็นเพราะว่าปิดดวงตาอะไรอยู่หรือเปล่าเป็นพลังของดวงตาที่ได้รับมาก็คือมโนกันไปไกลเลยแต่สรุปว่าอาจารย์โอดะก็มาเฉลยเองเลยแหละครับว่าตาข้างซ้ายของโซโลนั้นก็คือบอดจริงๆเรียกได้ว่านะครับแทบจะใจสลายลงไปเลยแหละครับโซโลของเรานั้นตาบอดไปข้างหนึ่งนะครับคือมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายโดยแน่นอนมันน่าจะเป็นเหตุการณ์ช่วง time skip นี่แหละสองปีที่ฝึกกับมีฮอคนะครับไอ้จุดนี้ก็น่าสนใจว่าทำไมการการฝึกรูปแบบไหนกันนะครับที่ทำให้โซโลนั้นถึงกับตาบอดไปเลยมันคงจะเป็นรูปแบบการต่อสู้ที่ทรงพลังสุดๆแน่ๆเลยนะครับการที่คนคนหนึ่งนั้นจะเสียดวงตาข้างหนึ่งไปจึงทำให้อยากให้มีการเล่าอดีตหน่อยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับให้พวกเราได้รู้นะครับคือสมมตินะวันพีชจบไปแล้วก็ไม่ได้มีการบอกเลยว่าสรุปแล้วโซโลนั้นทำไมตาบอดข้างซ้ายเนี่ยผมว่ามันจะค้างคาใจแฟนคลับวันพีชมากๆเลยนะครับโอ้โหมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจไงอยู่ดีๆนะครับจะเข้าข้ามไปเลยนะครับจุดเนี้ยผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะได้เห็นในอนาคตอาจจะได้เห็นกันอีกยาวๆเลยก็ได้ตอนที่โซโลปะทะนะครับกับมีฮอกก็ได้ในอนาคตเพื่อวัดว่าใครเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกแต่เป็นสิ่งที่น่าสนใจแน่ๆนะครับเป็นอีกหนึ่งปริศนาและการที่ติด top top เลยที่แฟนคลับวันพีซนั้นอยากจะรู้มากที่สุดมาต่อที่หนึ่งประเด็นนะครับเกี่ยวกับขีดจำกัดการใช้ฮาคิของโซโลว่าสามารถใช้ขั้นสูงได้แล้วหรือยังนะครับคือปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าโซโลนั้นนะครับจะใช้ได้ทั้งหมดสามรูปแบบแล้วเนาะก็คือฮาคิเกราะฮาคิสังเกตแล้วก็ฮาคิราชันแต่สิ่งหนึ่งเลยที่เราไม่ได้เห็นนะครับว่าโซโลนั้นเนี่ยสามารถใช้ฮาคิขั้นสูงได้แล้วหรือยังไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกราะฮาคิสังเกตหรือฮาคิราชันเพราะดูเหมือนว่าอาจารย์โอดะก็ไม่ได้เขียนอะไรให้มันชัดเจนสักเท่าไหร่อย่างไอฮาคิราชันที่เราเห็นควบรวมกับการโจมตีเป็นฮาคิเกราะอะไรอย่างเงี้ยไอเนี่ยผมยังไม่ค่อยอยากจะนับนะครับว่าเป็นฮาคิขั้นสูงสักเท่าไหร่เนื่องจากว่านะครับมันอาจจะเป็นฮาคิปกติก็ได้ที่สามารถดัดแปลงการใช้ฮาคิราชันมาควบรวมกับการโจมตีนะครับก็เลยไม่อยากจะสรุปตรงนี้แต่หลักๆเลยเกี่ยวกับเรื่องฮาคิเกราะของโซโลนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนว่าสามารถใช้ขั้นสูงได้แล้วหรือยังหรือแม้กระทั่งฮาคิสังเกตนะครับแต่นะครับไอเนี่ยโดยส่วนตัวคิดว่า น่าจะใช้ได้แล้วนะแต่เพียงแค่ว่าเขายังไม่ได้พูดนะครับหรือเจาะจงแบบชัดเจนซึ่งจุดเนี้ยอยากให้อาจารย์โอดะลองมาเขียนนะครับหรืออธิบายให้แฟนคลับวันพีซนั้นกระจ่างสักทีนึงมันจะได้ไม่เกิดข้อถกเถียงกันเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับสรุปแล้วโซโลนั้นสามารถใช้ฮาคินะครับขั้นสูงได้แล้วหรือยังมาต่อที่ปริศนาต่อไปเกี่ยวกับการขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกของโซโลนะครับว่าเออพี่แกจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนั้นจะต้องทำอย่างไรคือโอเคนะครับตามหลัก basic พื้นฐานก็คงจะต้องคว่ำมีฮอกให้ได้ใช่ไหมแต่สิ่งหนึ่งเลยที่รู้สึกสงสัยแหละครับว่าเออแล้วมันจะคว่ำในรูปแบบไหนล่ะจะต่อสู้เป็นอย่างไรและถ้าหากในกรณีนะครับที่มีฮอกนั้นไม่ได้ต่อสู้กับโซโล feel แบบว่าเออมีฮอกนั้นตายไปก่อนหน้ามีฮอกนั้นนะครับไม่อยากจะสู้ด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมีการตัดสินหรือวัดค่าว่าใครเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกได้อย่างไรเพราะอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าการจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกได้เนี่ยมันก็ต้องแบบว่ามีประชาชนหรือคนยอมรับในคนคนนั้นนะครับถึงแม้ว่าโซโลอาจจะชนะมีฮอกได้สักแมตช์หนึ่งนะครับแต่นะครับถ้าคนทั่วโลกไม่เห็นมันก็ไร้ค่าใช่ไหมก็เลยอยากจะรู้ว่ารูปแบบการนำเสนอนะครับการที่โซโลนั้นปะทะกับมีฮอกและโซโลเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะนั้นจะเป็นอย่างไรซึ่งแน่นอนนะครับน่าจะเป็นแบบว่า fight หยุดโลกเลยล่ะที่แฟนคลับวันพีซอยากจะเห็นมากที่สุดเพราะเป็นอีกหนึ่งความฝันที่สำคัญและการของตัวละครในเรื่องอย่างโซโลแล้วก็มาต่อที่เรื่องสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับดาบที่โซโลนั้นจะครอบครองนะครับจนถึงท้ายที่สุดเป็นนักดาบหนึ่งของโลกนั้นจะมีดาบอะไรบ้างนะครับและดาบเล่มไหนกันที่โซโลนั้นจะสามารถทำให้กลายเป็นดาบที่ดำสนิทได้แน่นอนนะครับว่าในเรื่องเนี่ยก็มีการพูดอยู่แล้วว่าการที่ดาบเล่มหนึ่งจะแข็งแกร่งได้นะครับระดับเทพๆเลยเนี่ยก็คือจะต้องทำให้เป็นดาบที่ดำสนิทและเมื่อนักดาบคนไหนสามารถทำให้ดาบนั้นกลายเป็นดาบที่ดำสนิทได้นักดาบคนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าถูกดีกรีเลยว่ามันต้องเทพเมพขิงๆแน่นอนและสิ่งที่พวกเราอยากจะเห็นเลยก็คือดาบเล่มไหนกันนะครับที่โซโลนั้นจะทำได้ซึ่งหลายคนก็คาดเดากันแล้วแหละน่าจะเป็นดาบวาโดอิจิมอนยิหรือเปล่าดาบเล่มนี้เนี่ยมีโอกาสสูงเลยนะที่โซโลนั้นจะสามารถพัฒนานะครับให้กลายเป็นดาบที่ดำสนิทให้ได้หรือประเด็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องดาบที่โซโลครอบครองต่อในอนาคตนะครับว่าจะมีดาบเล่มไหนเนี่ยที่โซโลนั้นสามารถครอบครองได้จนถึงท้ายที่สุดเลยซึ่งพวกนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นประเด็นที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับเกี่ยวกับปริศนาโซโลในเรื่องวันพีซนะครับเพื่อนๆคิดว่ายังมีปริศนาไหนน่าสนใจอีกเกี่ยวกับโซโลผมพยายามคัดมานะครับไอ้ที่มันเด่นๆนะคงไม่เอาแบบว่าที่ไม่เด่นนะจริงๆมันก็เด่นสำหรับใครบางคนแต่สำหรับผมนั้นนะครับโอกาสมันน้อยก็ไม่เอามาเช่นอ่าคุยนะกลับมาอย่างเงี้ยก็คือไม่เอามาหรอกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลับมาอยู่แล้วนะครับคือตายไปแล้วอะไรแบบนี้ดูเพื่อความบันเทิงและความสนุกละกันสำหรับคลิปนี้และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ